ครับตอนนี้เราก็มาถึง ประเทศจีนแล้วนะฮะ อากาศข้างนอกตอนนี้ที่สัมผัสได้คือประมาณ 15 องศา ซึ่งมันก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะฮะ เราสามารถใส่เสื้อแขนสั้นได้ <coughs> แต่ข้อเสียคือเหม็นบุหรี่ชิบหายเลย อยู่นี่นี่เขาดูดบุหรี่กัน <coughs> หนักมาก ที่เห็นข้างหลังผมก็จะเป็นพวกภัตตาคารที่เพิ่งกินข้าวอะไรนะฮะเสร็จนะครับผมมันจะเป็นร้านอาหารต่างๆนะฮะ บ้านเขาก็จะทำดีหน่อยไป หลังจากที่เรากินอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าสนามบินบ้านเขาแล้วนะตัวนี้เป็นแท็กซี่ ถ้าเราจะมาลองขับแท็กซี่จีนดูดีไหม ไม่ดีกว่าเรามีบริษัททัวร์เนอะ งั้นเดี๋ยวเราไป หาที่เดินเล่นกันเลยที่แรก หลังจากที่เราเดินเล่นกันบน สนามบินเสร็จแล้ว ข้างหลังผมคืออะไรก็ไม่รู้
อารมณ์ของเราตัวของเราใช่ไหม ตัวของเรามีความเชื่อไง
ตอนนี้นะฮะตัวผมอยู่ที่เมืองซีอานนะครับ เหตุผลที่ต้องพากย์อีกครั้งก็คือเสียงมันโคตรดังเลยคนจีนเขาโวยวายชงเชงชงเชงมากครับโอเคเดี๋ยวเราไปเดินกันเล่นกันต่อฮะ ครับเราจะเริ่มประเดิมร้านแรกแล้วฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอิสลาม เราจะมาหาของกินกันนะฮะว่ามันจะมีของอร่อยไหม ถ้าไม่อร่อย ผมไม่กินนะฮะบอกไว้ก่อน อย่างที่หนึ่งนะฮะมันคือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะฮะ
คืออะไรอันเนี้ย
เขาไม่รู้เหมือนกันหมออยากลองชิมดูไหมหมอ
เอานึกว่าเป็นไอติม
หยิบไปดิไม้หนึ่ง
ชิมก่อนเลยแล้วก็
เอาละฮะเราจะมาลองชิมดู
ยังไม่ถ่ายรูปสามอันเลย
ถ่ายก่อนก็ได้
โอเคอ่ะ
จะได้กินสักที รสชาติ
เอาหมอหายไปไหน
รสชาติแปลกๆมันเหมือนกับข้าวเหนียวผสมสีเอามาย่าง กับซอสหวานๆ ซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าก็ ข้าวเหนียวผสมสีย่างเอาอย่างนี้ก็ได้รสชาติอย่างนั้นเลย ไป ไอ้นี่นะฮะคือไอติมประเทศจีนนะฮะ20 หยวน นะฮะ
โอ้โห
โอ้
20 หยวน
นะท่านได้อย่างนี้ โอเค หมอจ่าย มีช้อนเพิ่มไหมเอามาลองชิมหน่อยดิ
ตรงปกไม่เกินจริง
ดูนะฮะ ลองเยอะขออนุญาต
เอาเลย
โอ้ โคตรเหมือน
ขอไม่เป็นหรอ ป้อนเถอะ
นี่คือไอติมประเทศจีนเรามาดูกันว่า
问一下，这个念啥呀？那个动作笔划，
ฮะ
那个字念啥呀？
我不知道。
这字念啥呀？
ชื่อหน่อยไม่รู้เรื่องอีกคำดิอีกคำดิ ยังไม่รู้รสอีกคำดิ
พอแล้วให้หมอกิน อ่ะ ถือช้อนของเธอดูแลยิ่งไป
รสชาติ มันคือแคนตาลูปไอติมแคนตาลูปประเทศจีนนะผู้ชม มันคืออร่อยมาก ใช่มันคือไอติมแคนตาลูป คือปลาหมึกเยอรมันไม่ใช่ปลาหมึกจีน นะฮะ โอ้เที่ยวเรียกเลย น่ารักเลยน่ารักเลยอย่างนี้น่ารักเลย
แล้วอากาศหนาวจิ้มหายกูเสือกมากินไอติม
เฮ้ยของจริง เห็นไหมเห็นไหมพี่แกลองแล้ว ว้าว คือร้านปลาหมึกย่างประเทศจีนนะฮะปลาหมึกบ้าน
ไม้ไหนอ่ะ
ฮะปลาหมึกบ้านเขาตัวใหญ่เท่าหน้าเขากำลังย่างให้อยู่หรือเปล่า นี่นะฮะเดี๋ยวให้พี่ชายเขากำลังย่างให้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูกันคือน้องผมพยายามจะถอดแบบออกแต่ความจริงเขากำลังย่างให้นะฮะ เขาบอกว่าไอ้นี่กินไม่ได้
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ไอ้นี่กินไม่ได้
เขากำลังทำให้แต่ไอเนี้ย
แต่เขากำลังทำเนี่ยคือตัวนี้ แต่น้องผมเนี่ยหยิบตัวนี้มาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
โมเดล
งงอ่ะงงอ่ะ
กิ้งกันแย่ๆนะพี่ชายหน้าตาดีคนนี้นะเขากำลังแย่ๆ cooking ว้าวแต่ขี้เกียจนะโอ้คือปลาหมึกย่าง
ไม่สวยพิสิทธิ์
ที่เราเพิ่งได้มาอ่ะ นะฮะ โอ้โห เป็นไง เดี๋ยวเรามา test ดูว่ามันตรงปกไหมนะ ชูโก วู้ฮู้ อันนี้บอกว่าว้าว คนละ อยู่ได้อยู่หมอได้อยู่
อ๋อกรอบกรอบกรอบอืม ฉันไม่ยังอร่อยไหมเป็นไง อืม
มันอร่อยเลยมันเหมือนกับ หมึกคั่วพริกเกลือ
อ่ะหมอหยิบ
เอาดูหมอ
หมายความว่ามันติดไหมอ่ะ
เฮ้ยตายแล้วหนึบ เต็มที่เต็มที่ ว้าว เป็นไง
อร่อยอร่อย
อร่อย
มันหมึกหมาล่า
หมึกหม่าล่าเออกลิ่นหม่าล่าฟุ้งเลย
หมึกหมาล่า หัว
เอาไป
อ่ะ
ไม่ต้องถ่ายฉันก็ได้จะถ่ายฉันด้วยเหรอ แก อืมอืมอร่อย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 
อ่ะ
อืม
ถือไปเลย นี่เราได้ของกินติดไม้ติดมือแล้วเราจะเดินยาวๆนะฮะ โอ้แม่นางฉางเอ๋อ
อร่อย
ไอติม100 บาทเลย
โอ้โจโอ้โจโจโจมาแล้วมาแล้ว นะฮะนี่ก็น่าอร่อยอีกแบบเดี๋ยวเราไปเดินดู
ขายของฝาก
อันอื่นก่อนนะฮะว่ามันมีอะไรน่าอร่อยไหม ถ้ามีอะไรน่าอร่อยเดี๋ยวเราก็จัดต่อ นี้เราอยู่ข้างหลังกำแพงเมืองเฮ้ยเราอยู่ข้างหน้ากำแพงเมืองซีอาน เราจะ โอ้โห เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ ดู เห็นหน้าผมแล้วไม่ชัดใช่ไหมเดี๋ยวแผนกล้องหน้า อ๋อมันต้องมาแล้ว
50
ขอโทษ ฮะ
50
อู้ราเมียอู้เขาอยู่ <laughs> ตอนนี้กำลังเกิดเหตุการณ์วุ่นวายนะฮะ เขากำลังงงว่าเงินไทยเป็นยังไง น่าพี่ก็บอกว่าเงินไทยได้นะเงินไทยนี่คือเงินไทย ดูซิว่ามีเงินเข้าโทรศัพท์ไหมพี่ชายคนนี้เขาก็เลยกำลังดูอยู่โอ้เข้าไหมโอ้มันเข้ามันเข้านะมันเข้า
เราจะไปทันไหมเนี่ย
สรุปมันเข้าหรือมันไม่เข้า เขาโทรหานายใหญ่นายใหญ่มีเงินเข้าไหม มีเงินจากกูมาที่ประเทศไทย มีเงินเข้ามีเงินเข้า เฝ้าให้เขา ว่าได้กินง่ายแต่บาทเนี่ย พี่ก็บอกโอ้ ชื่อไม่รู้สึก อย่างนอ เขาบอกว่ามีเงินเข้า ผมไม่รู้ครับผมขอโทษครับโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำเต้าหู้ดำให้เขาน่าเห็นไหมโอ้สุดยอดสุดยอด สรุปคือกูได้กินใช่ไหม <laughs> ได้กินได้กิน <laughs> เต้าหู้ดำนะฮะเราไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงจากการต่อรองราคาสุดโหดร้ายของน้องสาวเราเมื่อกี้แล้ว ผลปรากฏว่า
จากการสื่อสารเถอะ
<laughs> อ่ะ
ร้อนไง
ป้อนหน่อย
ร้อนนะ
เป่านิดนึง
อร่อยไหม
好吃吗？
เฮ้ยอร่อย อร่อยเลย เดี๋ยวผมจะลองกินพร้อมกับเครื่องเคียงดูนะ อร่อยอร่อยเลยแหละ
เพราะเงินเราไม่ได้อยู่
เบอร์เกอร์ประเทศจีนนะฮะขอถ่ายหน่อยนะครับ
กิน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 นี่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์มาโอ้มา
เบอร์เกอร์จีน
เบอร์เกอร์50 บาท
50 บาทต่อก้อนเฮ้ยโอเคนะหมูแน่นมาก เบอร์เกอร์ที่เราได้มาเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดู รสทอด คือหมูโรยเกลือแล้วก็อัดใส่แป้งที่กำลัง ทอดด้วยแป้งที่กบๆร้อนๆนะฮะ รสชาติจะเหมือนกับหมูโรยเกลือเลย
เข้ม
ก็50 บาทก้อนเมื่อกี้นะฮะ รีวิวโค้กประเทศจีน น้อง เปิดที่จะถ่ายวิดีโอ โอ้
ฉันก็หิวข้าวนะ
พี่ถือให้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่กินเยอะ
โอ้นี่มันโค้กเลยแต่เปลี่ยนแบรนด์เป็นแบรนด์จีน อร่อย
ยิ่งอ้วนนะยิ่งโค้ก
ไม่ดิ
แบบร้อนๆนะยิ่งอร่อย
พอชิมปั๊บอยู่ติดใจเลยต้องกินเมื่อกี้
เอออาจารย์ต้องไปซื้ออีก
ลงก็เลยก็แวะซื้อ อยากมาให้เนี่ย
บอกเลยประเทศจีนไม่มีน้ำแข็งอยากกินต้อง
ได้
VIP นะโค้กใส่น้ำแข็ง เอาละฮะคืนวันนี้เราก็เดินเล่นกันเหนื่อยละ น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่จะได้ใส่เสื้อส้มนะเพราะว่า เราก็เดินเล่นกันเดือดเรามาดูห้องพักเราคืนนี้ดีกว่านะว่ามันมีอะไร ป่ะเดี๋ยวผมพาทัวร์ห้องพัก แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยเจอกันหลังจากที่ทัวร์ห้องพัก โอ้เย็นมากกิ๊บ